เรามาทำความรู้จักนักแสดงน้องใหม่กันให้มากขึ้น เริ่มจากมารีน่าก่อน เห็นอย่างนี้เด็กๆนี่แสบไม่ใช่เล่น แม่บอกไม่ไหวแล้วมารีน่าเชิญไปเรียนที่อินเดียเลย
ขนาดนั้น
ยังไงทำไมแม่ถึงส่งไปอินเดีย
ก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็อายุ 12 ค่ะตอนนั้นก็คือถ้าเกิดไม่ตั้งใช่คือหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆอ่ะแม่แค่จะให้ย้ายโรงเรียน แต่พี่สาวเนี่ยบอกว่าไม่ได้ต้องไปเรียนโรงเรียนประจำเราต้องไปเรียนโรงเรียนประจำที่อินเดีย เพราะว่าเพื่อนตอนนั้นเนี่ยเพื่อนหนูเขาไปเรียนอยู่แล้วเขาก็กลับมาเล่าให้ที่บ้านฟังว่าอุ้ยเนี่ยมันเข้มงวดมากเลย คือแบบได้ตั้งใจเรียนเลยคือคะแนนดีขึ้นเลยพี่กี้เขาก็ไปฟังมาตอนนั้น
อยู่
ประจำค่ะอยู่ปีหนึ่งค่ะ
1 ปีมันเปลี่ยนชีวิตเรามะ
ตอนที่อยู่อินเดียคือได้ที่หนึ่งในห้องเลยค่ะ
เอาสิ
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ที่หนึ่งในห้องก็ต้องเรียนจนถึงจบมัธยม คือมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
แต่มันก็เปลี่ยนคุณเลย
ก็เปลี่ยน
กลับมาตั้งใจเรียนละ
เหมือนเราสอบได้แล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องยาก คือเราแค่ต้องตั้งใจฟังครูเท่านั้นเอง
แล้วตอนนี้เรียนที่ไหนคณะอะไรคะ
ตอนนี้เรียนที่ ABAC ค่ะ คณะบริหารธุรกิจปีหนึ่งค่ะ
คุณจะไปดูแลธุรกิจให้มากกี้อย่างนี้ป่ะ
ไปช่วยๆกันค่ะเพราะเขายุ่งๆแต่ว่าก็ยังจับต้องเรื่องเงินของเขาไม่ได้
เอาเหรอ
ได้แค่ product เท่านั้นเอง
งั้นความหวังที่เราจะฮุบกิจการพี่ก็ยังไม่สำเร็จนะสิ
คงยากมาก
ยากใช่ไหม
ไม่เห็นภาพในอนาคต
ไม่เห็นเลยนะ
พี่ว่ามากกี้คงเกลียดด้วยแหละ
เดี๋ยว
ขนาดยุยงให้แม่นะส่งไปอินเดียเลย
พี่จะไปยุแยงเขาทำไมเนี่ย
แต่มัน ประสบความสำเร็จนะพี่ป๋อ
เห็นบอกที่บ้านเป็นตำหนักคืออะไร
อะไรยังมีอีกเหรอครับเนี่ยเรื่อง story เรื่อง story ผมไม่เคยรู้
ยายหนูเมื่อก่อนเป็นเจ้าทรงค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้น
ชื่ออะไร
ยายหอมค่ะเจ้าทรงจะมีแบบกุมารทอง
ด้วย
ทุกอย่าง
แล้วตอนเด็กๆ
แต่ main เลยคือยายใบ้หวยค่ะ
ฮะ
โอ้
ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องไปตามตอนนี้ทุกคนไม่ต้อง
รู้จักกันมาเป็นปี
ทำไม
ไม่บอกก่อนเนี่ยผมมีค่าใช้จ่ายเยอะด้วย
ตอนนี้ตำหนักปิดแล้ว
ตำหนักปิดแล้ว
ตำหนักปิดแล้วคือตอนนั้นคือเมื่อหนูเด็กๆเลย
มาที่ปีเตอร์กันบ้าง เห็นบอกว่าไปโตที่เมืองนอกเลย
ครับผม
แล้วทำไมพูดภาษาไทยชัดอ่ะ
ตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ยพี่ชายอ่ะพูดไทยได้แล้วเหมือนแม่บอกว่าอยากให้เป็นภาษาอังกฤษก็เลยบอกห้ามทุกคนพูดไทยกับผมแต่เวลาแม่ไม่อยู่เนี่ยพี่ก็จะแอบคุยภาษาไทยด้วยก็เลยเป็นมาตั้งแต่อยู่ที่นั่น
ชาเลตไม่ธรรมดา ชาเลตเป็นเด็กมหัศจรรย์จำเรื่องทุกอย่างได้ ยกเว้นเรื่องตัวเอง
ถูกต้อง
ชาเลตเล่าเรื่องพี่ป๋อมาสิ
พี่ป๋อเนี่ยนะคะ
เอาหัวพูดทันที
ไม่คิดเลยเว้ย
ยังไงเล่ามา
คือพี่ป๋อเนี่ยนะคะถ่ายดึกมากค่ะ
อ๋อหนูก็อยู่
หนูก็อยู่ค่ะหนูยัง alert อยู่ค่ะ
จริงเหรอ
อยู่กับพี่ป๋อค่ะขอบตาเขาดำมากผู้กำกับก็เลยบอกว่าป๋อไปใส่แว่นเถอะพี่ป๋อก็ใส่แว่นเสร็จแล้วก็บอกว่าป๋อหน้าเขียวมากไปแต่งหน้าใหม่เถอะ
หน้าเขียวด้วย
คือยังไงลองพื้นเปลี่ยนสี
ลองพื้นมันหลุดเหรอ
หลุดลง
ใช่ค่ะเหมือนเหนื่อยอะค่ะเพราะ
อ๋อมันเหนื่อย
ไม่มันเกิดจากว่าตี 3เขาก็แก้ไฟก่อน ไม่ได้ว่ะ ไอ้ช่างแต่งหน้ามาดูหน้าป๋อกันดิไหนเปิดกล้องดู เฮ้ยป๋อ ไปเอาแว่นมาใส่ไป สรุปได้นั่งใส่แว่นในบ้าน
นั่งใส่แว่นในบ้าน
ครับผมแต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นฉากไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะจับได้ และจะเป็นฉากเดียวที่สายลับเชนั้นใส่แว่นในบ้านทำไมก็ไม่รู้ ขอบคุณมากนะครับชาเลตที่จำเรื่องนี้ได้และเอามา
มันจะมีอีกนะครับว่าพี่ป๋อ
ยังมีอีกอะ
ปีเตอร์คุณเริ่มหืออือแล้วนะคะ
เอาสปอตไลท์2ดวงส่องไปที่หน้าพี่ป๋อคีโน3อัน
เราไม่
ตอนกลางวันด้วยนะครับ
อันนี้
กลางวันแสกๆ
เป็นเรื่องปกติ
คุณมีหุ้นกับ บริษัทไฟหรือเปล่า
ต่อไปผมจะสร้างบริษัทไฟของตัวเองชื่อว่าป๋อไลท์ครับคือบางทีจัดไฟเนี่ยต้องบอกว่าครับว่าร้อนหน้ามากแต่เราก็ทน
แต่เราต้องทน
เพราะว่าดูสิฮะขาวๆทั้งนั้นเลยก็มีน้ำตาลนี่แหละครับที่พอจะไปวัดไปวากับผมได้
ถ้าพี่อยากจะไม่ต้องจัดแสงของพี่คนเดียวพี่เล่นกับหนูสิคะ
อีเรียม
พี่ขวัญ เรียกหนูว่าอีเกรียมเถอะค่ะ
นี่แต่ว่าจะพูดถึงนะย้อนมันนิดถึงนะเรื่องชาเลตนี่นะไอ้ความมหัศจรรย์ก็คือเขานี่ท่องบทสวดมนต์อะไรได้หมดเลยนะพระให้พรยังท่องได้เลยอ่ะ
สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโกวินาสตุมาเตภวันวะตุรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขัง พระลังเจริญ
เฮ้ยทำไมคุณจำอะไรอย่างนี้ได้อ่ะ
ก็ใส่บาตรทุกวันค่ะ remember
โอ้โหเก่งว่ะลูกพี่หลังจากที่มาออกคราวก่อนตอนนี้ได้มีเวอร์ชั่นใหม่แล้ว
นะครับลุงนะครับ ลุงแช่ทำมือไงครับ ลุงพร้อมแต่ลุงแช่
ตึงแช่ตึงแช่ ตึงแช่ตึงแช่ตึงแช่แช่แช่ตึงแช่ตึงแช่ตึง
โอ้โหสเต็ป โอ้โหดูไหลนั่นแน่ ม้วนดูม้วนดูม้วนดูม้วน ม้วนตัวแล้วกลับมาส่ง
มัน O E N O I N I N N ดูกระจกด้วยค่ะ
โชว์ดีโชว์
Happy birthday, happy birthday, ปวดตัวจังเลย
อะไรนะอะไรนะ
ปวดตด
ท้ายคืออะไร
นะบอก
ปวดตดจังเลย
ขำมากเลยอ่ะ มันคงปวดมั้งตอนนั้นอ่ะ
ปวดสิเพราะหน้าเขามีอุ้ยก่อนนะแบบ Happy birthday อุ้ยเหมือนมันจืดขึ้นมาไง มันจืดมาที่ลิ้นปี่นิดนึงไง Happy อุ้ย ปวดตดแล้วก็หันไปทางปวดตดจังเลยอ่ะ
ตลกอ่ะ
ปวดตัวจังเลยปวดตัวจังเลย
แล้วคลิปนี้นะครับไม่เคยได้รับคอมเมนต์เยอะขนาดนี้เกือบพันคอมเมนต์เลยขอตั้งเป็นคลิป of the year ครับ
จะควรได้
ปวดตดของผมภูมิใจมาก
เดี๋ยวสงสัยอยู่นิดหนึ่ง
ครับผม
กล่องของขวัญน่ะที่เอให้อ่ะทำไมถึงมีตั้ง10กล่องมันมีความหมายว่าอะไร
ช่วยไปถามคุณเอเถอะครับ สำหรับไอเดียเรื่องนี้เนี่ยผมเปิดอยู่นั่นนะครับ
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเจลลี่ที่ผมชอบก็จะมียาอมแก้เจ็บคอแล้วก็ยาหอม
เขาคิดนะเขาคิดว่าทุกอย่างคือสิ่งที่พี่ใช้ไงสิ่งที่พี่ชอบ
แต่มันไม่ควรเป็นของขวัญวันเกิดป่ะ
ไม่แล้วอันไฮไลท์อะไฮไลท์อะอันไฮไลท์คืออะไร
ก็ได้ใช้ไง
เขาก็ขึ้นไปต้องขึ้นไปบนบ้านไป
อ๋อเขายังเป็นอย่างเดิมที่เขาจะต้องมีลูกศรให้ไปนู่นนี่นั่น
ทำ
อ๋อเหมือนแบบเป็นแรลลี่อย่างเงี้ยเหรอ
คือวันนั้นเขาเซอร์ไพรส์ด้วยเดินเข้ามาในบ้านเสร็จเพื่อนก็ Happy Birthday เพื่อนมาเต็มบ้านเลยแล้วก็โอ้ โอ้ดีเหมือนกันดีเหมือนกันสนุกสนุกไปแล้วก็ช่วงของขวัญเนี่ยฮะก็เปิด แต่ผมก็เล็งแล้วว่ามันต้องไม่ใช่อีสี่กล่องนี่แน่เลยเปิดปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ใช่จริงๆก็ขึ้นไปบนบ้านครับถึงได้ของขวัญมา
มันแหลมไหมมันแหลมไหม
มันเป็นนาฬิกา
อันที่ใส่นี่เปล่า
ไม่ใช่ครับอีกเรือนหนึ่งครับ ก็สร้างความหนักใจเพราะว่ามันเกิดเอใกล้ถึงแล้ว
ลอง
รอบนี้ผมต้องจัดหนักเลยรอบนี้ต้องจัดหนักครับเพราะว่าถูกใจ
กระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวรอบนี้ซื้อนาฬิกาเลยครับ
นาฬิกานะ
นาฬิกาเลยครับเพราะว่าเขาเคยพาผมไปดูนาฬิกามารอบนึง
นี่ไง
ผมคิดว่าเขาโยนหินถามทางครับ เขาชวนผมไปทำไปชี้นู่นชี้นี่ผมก็ทำไม่สนใจเพราะราคาสูงผมก็เดินออกมานอกร้านมั่งอะไรมั่งสักพักก็ดึงผมกลับไปอีก เรือนนี้สวยนะอันนู้นอันนี้ผมบอกอันแน่ใกล้วันเกิดเดี๋ยวกะรวบยอดทีเดียวเลย
ดีนะครอบครัวนี้น่ารักจริงๆ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะพี่ป๋อเวลารับงานพี่จะต้องเกี่ยวพันเชื่อมโยงอะไรที่มันเกี่ยวกับครอบครัวอย่างละครเรื่องนี้มันเกี่ยวไหม
เกี่ยวแน่นอนเลยคือในมุมของเราเนี่ยพอมันบ้าเห่อลูกเนี่ยมันก็จะมีความลิงก์เข้ามาว่าอุ๊ยเรื่องนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เดี๋ยวเวลาภูโตภูจะได้ดูพ่อเป็นฮีโร่ไง
คิดตลอด
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีงานเป็น record ที่ว่าเราไว้ให้ลูกดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานอื่นๆมีต่ออีกไหมคะพี่ที่แบบว่าต้องเชื่อมโยงกับครอบครัวอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นงานทั่วไปฮะหมายว่าอย่างเป็นงานโชว์ตัวหรือเป็นงานนู่นงานนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะงานร้องเพลงก็จะมีด้วยตอนนี้มันโชคดีว่ามันมีงานเพลงเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะก็ผมก็มีโอกาสได้ไป featuring กับสมศักดิ์เห็นเราเล่นกีตาร์มือเดียวครับ
Thailand Got Talent
Thailand Got Talent ผมก็เกี่ยวกับลูกอีกแล้วก็ ผมว่ามันเรื่องนี้มันก็เราอย่างน้อยเราก็เป็นตัวแทนของคุณพ่อคนหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อที่เราก็รักลูกเหมือนและเราก็อยากแสดงความรู้สึกออกไปเราก็เลยได้มีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
ถามคนอื่นบ้างมีอะไรเจาะคิวกันบ้างไหมน้ำตาล
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเรื่องสะใภ้เจ้าอยู่ค่ะ
ค่ะ
ของเฉลยก็ไว้แสบสะแลกขาดค่ะ
น่าก็มีน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะตอนนี้
ตกลงปีเตอร์จะมีไหม
ของผมก็ยังไม่ confirm ครับก็ยังมีเวิร์กช็อปอยู่ฮะ
ดังนั้นสุดท้ายอยากจะให้ฝากละครเรื่องนี้กัน
สายลับเชงก็คงต้องขอฝากละครเรื่องสายลับ3มิติไว้ด้วยนะครับ
ชื่อว่าเสียงนี้คุ้นๆว่ะ
เนื่องมาจากว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะให้ละครเรื่องนี้ถูกใจเด็กๆน้องๆหนูๆแล้วก็ครอบครัวผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีรับรองความสุขของทุกท่านกำลังจะกลับมาพร้อมกับสายลับ3มิติครับ
โอ้โห
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะคริสเตียนดิออร์นะคะคอมมิตซินค่ะเครื่องประดับแซทเทิลค่ะและนุแอนนกค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสามแซบคงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้